ละครสั้นเรื่องจักรยานคันใหม่อยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แม่คะหนูอยากได้จักรยานคันใหม่ค่ะคันเก่ามันเก่ามากเลยค่ะแม่แม่คะฟังหนูไหมเนี่ยอะไรจ้ะลูกแม่หนูอยากได้จักรยานคันใหม่ เออเดี๋ยวแม่พาไปซื้อที่ร้านป้าเฮงนะโอเคไหมค่ะแม่ไปตอนนี้เลยนะคะโอเออโอเคจ้ะมา เดี๋ยวแม่พาไปซื้อที่ร้านป้าเฮงโอเคไหม นั่นไงลูกร้านป้าเฮงไหนล่ะคะเออป้าเขา ปกติดีไหมคะคุณแม่ อาเยอเยอเยอป้าเฮงเอ๊ะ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  ป้าเฮงเอ๊ะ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 แม่ว่าแม่ไม่ซื้อหรอก เดี๋ยวแม่หนูอยากได้จักรยานคันใหม่เออเออเดี๋ยวแม่ป้าเฮงค่ะสวัสดีจ้า เออสวัสดีจ้าอุ้ยตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะจ๊ะแต่ก่อนเห็นตัวเข้าฝาหม้อนี่คนอะไรคะตัวเข้าฝาหม้อ เออน่ะ วันนี้มากับลูกมากับผัวเหรอเออใช่ค่ะใช่ค่ะป้าเฮง เอออุ้ยแกซื้อจักรยานป้ามิจ้ามีทุกรุ่นมีทุกแบบเลยนะจ๊ะราคาเริ่มต้น สามพันเยนค่ะ เอาไหมคะลูกไปเลือกจักรยานเลยนะเดี๋ยวแม่คุยกับป้าเฮง อ่ะมาเจ้าน้องตัวแสบ เลือกจักรยานก่อนดีกว่า ไรนี่เอาไม่พี่ไม่ได้ทำจริงๆผมจะฟ้องป้าเฮง เอออยากฟ้องเลยก็เลือกคันไหนดีอุ้ย คันสีชมพูออกม่วงอุ้ยคันนี้สวยจัง เดี๋ยวพี่ก็ดูรายละเอียดมันก่อนน้องไปเลือกตามใจของน้องเลย โอเคครับอืม ผมอยากได้คันสีเขียวแม่ครับแม่ แม่ครับอะไรจ้าลูกมีอะไร ผมอยากได้จักรยานคันนี้ล่ะครับเนี่ย อะไร จักรยานเหรอพาแม่ไปดูหน่อยสิ จักรยานคันนี้ครับแม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคันเนี้ยคันสีเขียว กี่บาทครับ อ๋อคันนี้เหรอป้าเฮงคะคันแบบเนี้ยกี่บาทคะ อ๋อคันแบบนี้ใช่ปะก็ประมาณแบบห้าพันนั่นแหละรุ่นเนี้ยห้าพัน อยากได้รุ่นนี้เหรอจ้าโอเคเดี๋ยวแม่จ่ายเงินป้าเฮงก่อนนะ หนูก็อยากได้แบบนี้ค่ะ อยากได้แบบไหนอ๋อแบบนั้นโอเคเดี๋ยวแม่จ่ายเงินป้าเฮงนะ เย้ อ้าวป้าเฮงนี่เงินหนึ่งหมื่นเยนจ้ะมาปั่นกลับบ้านตามแม่มาเลยเย้จักรยานคันใหม่ดีใจมากๆเลยเย้เย้ ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ